ฝากใจรับรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น จะส่องแสงสว่าง
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการรอบรั้ว เอช ยู จะนำเสนอกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในรั้วและรอบรั้วมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ซึ่งวันนี้เราจะนำทุกท่านไปชมบรรยากาศในโครงการ สัปดาห์พิพิธภัณฑ์และศิลปวัฒนธรรมเมืองหาดใหญ่ครั้งที่ สอง เมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ได้จัดโครงการสัปดาห์พิพิธภัณฑ์และศิลปวัฒนธรรมเมืองหาดใหญ่ครั้งที่ สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารศูนย์ประณีตศิลป์ โดยมีดอกเตอร์นิวัฒน์ สวัสดิ์แก้ว รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและชุมชนสัมพันธ์ เป็นประธานในพิธีและกล่าวเปิดโครงการ โครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างเครือข่ายศิลปะด้านวัฒนธรรม รวมถึงส่งเสริมให้นักเรียนและนักศึกษา มีความรู้ด้านประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรม โดยมีนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเอ็งเสียงสามัคคี โรงเรียนนานาชาติเซาเทิร์นหาดใหญ่ โรงเรียนนานาชาติ Bloomsbury และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคัก ภายในงานมีการจัดกิจกรรมผ่านฐานการเรียนรู้ทั้งหมด สี่ ฐาน ได้แก่ หนึ่ง ฐานร้อยเรื่องเมืองหาดใหญ่ ผู้เข้าร่วมได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมพื้นถิ่น และเรื่องราวทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจของเมืองหาดใหญ่ รวมถึงเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เมืองหาดใหญ่ และหอเกียรติยศ สอง ฐานเสียงหัวเราะแห่งวันวาน เป็นกิจกรรมการละเล่นพื้นบ้านที่กำลังเลือนหาย ซึ่งไม่เพียงแต่สนุกสนาน ยังช่วยส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ และการต่อรองระหว่างคู่ต่อสู้ สาม ฐานผ้าไทยใส่ให้เป็น เรียนรู้การแต่งกาย และวิธีการสวมใส่ผ้าปาเต๊ะของภาคใต้ให้ถูกต้อง สะท้อนถึงความงามและความประณีตของวัฒนธรรมท้องถิ่น สี่ ฐานม่านฟิล์มเล่าเรื่อง ถ่ายทอดเรื่องราวและประวัติศาสตร์ ผ่านการชมและการเล่าเรื่องด้วยจอภาพยนตร์ ทั้งนักเรียนและนักศึกษาต่างให้ความสนใจ และมีส่วนร่วมกับกิจกรรมในโครงการอย่างเต็มที่
ครับวันนี้ผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมสัปดาห์ศูนย์ประณีตศิลป์นะครับ ก็จะมีทั้งฐานต่างๆ ให้นักศึกษาและก็ผู้คนได้มาเข้าร่วมกิจกรรมมากมายเลยครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ไปเข้าร่วมฐานการละเล่นพื้นบ้านมาครับทำให้ผมได้เล่นในการละเล่นพื้นบ้านที่หลายๆอย่างอาจจะเลือนเลือนหายไปครับ ก็สนุกมากเลยครับวันนี้
การละเล่นพื้นบ้านนะครับที่ผมไม่ได้เล่นมานานนะครับ อย่างเช่นครับเป็นการละเล่น หมากขุมนะครับ ซึ่ง เมื่อตอนเด็กๆนะครับ เคยได้เล่นกับคุณยายนะครับ ซึ่งตอนนี้คุณยายก็ได้เสียไปแล้วนะครับทำให้ การละเล่นในวันนี้นะครับทำให้คิดถึงท่านมากเลยครับผมก็ดีใจมากครับที่ได้กลับมาเล่นการละเล่นนี้ใหม่ครับผม
วันนี้ได้มาทำกิจกรรมกับเพื่อนๆที่กิจกรรมสัปดาห์พิพิธภัณฑ์เมืองหาดใหญ่นะคะ ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมมากมายเลยค่ะ แต่ว่ากิจกรรมที่หนูเนี่ยประทับใจแล้วก็ชอบที่สุดก็คือกิจกรรมการละเล่นพื้นบ้านค่ะ เพราะว่าเคยเล่นเมื่อสมัยก่อนนานมาแล้วค่ะ แล้วแบบประทับใจเพราะว่าเพิ่งได้มาเห็นที่นี่เขาเอามาเล่นใหม่ ก็คือที่หนูเล่นบ่อยๆ สมัยก่อนก็คือการวิ่งแข่งกะลาค่ะจำได้ว่าเคยวิ่งกับน้องชายแล้วก็สนุกมาก แต่พอผ่านมาก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะที่ที่นี่ได้เอากลับมาให้เล่น
ศิลปวัฒนธรรมเปรียบเสมือนรากแก้วที่ค้ำจุนความงามของสังคมไทย การจัดโครงการนี้จึงเป็นการตอกย้ำถึงความสำคัญของการส่งต่อคุณค่าและภูมิปัญญาในอดีตสู่คนรุ่นใหม่ เพื่อให้ความงดงามของศิลปะและวัฒนธรรมไทยยังคงอยู่ และดำรงความเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยสืบไปอย่างยั่งยืน สำหรับวันนี้รายการรอบรั้ว เอช ยู ก็หมดเวลาลงแล้ว ครั้งต่อไปทางรายการของเราจะลัดล้อรอบรั้วนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมกัน แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ต้องติดตามชมกันให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ฝากใจรักรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น จะส่องแสงสว่างจะร่วมทางร่วมถิ่น หวังทวินเป็นหลักชัย จากจะหมุนหมุนหมุนดุลแห่งธรรม จากแห่งธรรมนำทางชี้ทางให้ เด่นเป็นสีเป็นสักหลักของเมืองหาดใหญ่ สัญลักษณ์ล้ำเลิศค่า มหาวิทยาลัยหาดใหญ่